ที่สงกรานต์ฉันพี่ออกไปให้คนชายปากแปลงบากไรที่นี่ตาแปลงใบนาขาวคนชายไม่มีหวังได้เห็นหน้าก็ฉันเน่ ฉันป้าว่าโคใจ ไอ้เดี๋ยวเองหยิบไม้คนชายป้ายี่แบบมึงอีก
อ้ายสุขสันต์วันสงกรานต์จ้า
ไอ้นั่น แลบแลบไปเห็นมันแล้ว
ฮะ
แลบไปเห็นนี่โอ้เปล่าผืนนี่
เดี๋ยว
สั่งอยู่ในเหลียวลาว
เดี๋ยวเอา
เลยอ้า
เอาน้ำล้างไหม
ไอ้อุตส่าห์แต่งหน้ามาเลยเดียวหน้าล้างน้ำพี่ล้างน้ำพี่เล่ไปเห็นดิ หมด ต่างหน้าต่างไร ต่างหน้าต่างตาหมดแต่ตายังอยู่เลยไหม
คือมั้งพี่
หน้ารุดเหล่าไม้
นะสวยอยู่เลยนะไม่รุดเลยใส่ใจอะไรอ่ะ
เพลงหน้ารุดเหล่าไม้ไม่รุดเลยเนาะ
ไม่
โอ้ นี่หนูว่าหน้ารุดว่ะ
ฮะ
พี่อีโบลนี่หรอกสตาร์ทไม่ติดเลยเบลอ ป้าหรอกสตาร์ทไม่ติดแล้ว มึงเบลอชาติหน้ากูไม่รุดจริงเลยหรอกสตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวทุกรุ่นหรอกรับเรื่องนี่เบลอ